สวัสดีตอนสายๆครับบอกละเอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ก็ตายตาย ลุกขึ้นเลยคนลุกขึ้นเลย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 สวัสดีครับก่อน ปีโป้นะ เอาเอามาทางนี้มาทางนี้ เอาเอา เอาเอาอยากเล่นอยากเล่นตาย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 โอ้ยรุนแรงกับปีโป้เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูลูกชายโอ้โหคึกคักคึกเป็นพิเศษเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอีพอเอากระติกออกกันเนี่ย กระติกน้ำขึ้นรถก่อนอ่าลุกขึ้นเลยนะมามามา เร็วเร็ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยดีนะน่ะเป็นทรายนุ่มอ่ะอันน่ะอันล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 ะ โอ้โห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  ฝุ่นกุ้งเลยมามามาทางนี้มา เร็วเร็วเร็ว โอ้ย อ่า อ่าอ่า อื้อหืออื้อหือ คึกเป็นพิเศษ โอ้วันนี้ปีโป้เป็นอะไรเนี่ยฮะ ฮะคึกมากเลย ฮะ ดูเขาดูเขาดูเขา โอ้โหโอ้โหโอ้โห คึกเป็นพิเศษเลยปีโป้ อื้อหือ คึกคักคึกคัก อ่ะ ก็ละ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  อ่าเดินเดินเดินลูกเดินเดินเดินตามพี่เสือไป อ่ะไปไป โอ้โหโอ้โห โอ้ตาย โอ้ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยกินยาอะไรเนี่ยฮะ คึกคักใช่ไหม ฮะ โอ้โหว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวอ่าน้ำลายยืดละ อ่านี่ละเออ สัญญาเออโลดผลคักหลายอ่ะ เหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับ พี่ป้วนเหนื่อยแล้วครับ ผมเหนื่อยแล้วครับ ผมเหนื่อยแล้วครับ อันนี้อีพ่อพาวิ่งหลายรอบแล้วครับ ขอบคุณนะครับ อ่ะทางนี้ สวัสดีตอนเช้าครับดูอ่าอะไรติดจมูก มองกล้องมองกล้องมองกล้องครับ เป็นแต่สร้างแท้ๆเนาะคุณนาย คุณชาย เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ อันไหนอันไหนอันไหน ลูกสาว อันนี้ลูกชาย อันนี้ลูกสาว มีเล่นด้วยมีเล่นด้วยอะล่ะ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  บักหลาคือบ่คึกคืออ้ายเนี่ยวะ ฮะ คือบ่คึกเนี่ยครับ คึกหน่อยเร็ว สิย่างไปไสสิย่างไปไส ฮะ แหมเล่นกล้องด้วยครับอ่ะ นั่นน่ะ อากาศยามเช้าพี่น้องตอนช่วงเช้าๆ อากาศแดดกำลังออก อากาศ แดดอ่อนๆ ช่วงเช้า สิย่างไปไสครับสิย่างไปไส ฮะ